วิธีปรับภาพให้พอดีจอนะครับ ก็คือเราจะใช้ฟังก์ชัน Quick Corner นะครับ ก็คืออ่าขั้นตอนแรกให้ไปที่เมนูนะครับ อ่ากดเมนูเข้าไปนะครับ อ่ากดลูกศรเลื่อนลงมานะครับ ไปที่การตั้งค่านะฮะ กด Enter เข้าไปครับ ไปที่การปรับภาพสี่เหลี่ยมคางหมูนะกดเข้าไปนะครับ ก็คือมันจะโชว์ตอนนี้ก็คือมันมี สอง ตัวนะครับ เป็นการปรับภาพแบบ เอช วี นะ เอช วี ก็คือเป็นการปรับ keystone แนวตั้งแนวนอนทั่วไปเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยเราจะเลือกเป็น Quick Corner เพราะว่า Quick Corner คือมันจะสามารถปรับได้ละเอียดกว่านะครับ แล้วก็กด Enter เข้าไปนะฮะมันก็จะโชว์สี่มุมประมาณนี้ขึ้นมานะครับ อย่างสมมติผมจะแก้ไขไอ้มุมมุมซ้ายบนนะครับ ก็คือตัวเนี้ยผมก็เลือกเป็นซ้ายบนตัวนี้ก็กด Enter เข้าไปเลย นะฮะหลังจากนั้นนะครับให้เรากดเลื่อนตามลูกศรได้เลยนะฮะอย่างสมมติมันล้น ด้านบนมันล้นก็คือให้เรากดลูกศรเลื่อนลงมานะครับถ้าฝั่งซ้ายมันล้นก็คือให้กดลูกศรเลื่อนขวามานะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กด enter เพื่อย้อนกลับได้เลยนะฮะ แล้วก็ทำมุมอื่นนะครับ จนกว่าจะเสร็จทั้งสี่มุมนะครับ เมื่อเสร็จเราคือสามารถกด enter เพื่อย้อนกลับได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ